เที่ยงคืนเล่าเรื่องผีเรื่องใจเรื่องเอ่ยจะไม่ได้เล่านานมากมึงคนหลายคนเดินไปผ่านไปผ่านมาตามถนนก็คือถามกูตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่จะเล่าเรื่องผีถามยิ่งกว่ามีแฟนเนี่ยมึงก็จะมาถามยิ่งกว่าใช้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max มีแฟนหรือยังยิ่งกว่าสิ่งนั้นมึงเข้าใจไหมล่ะคืออยากฟังเรื่องผีมากคือกูก็ไม่ใช่หมอปลากูก็ไม่ใช่หมอปลากูก็ไม่เคยคือคนธรรมดาปกติทั่วไปไม่ได้อยากจะเจอผีทุกวันทุกคืนมึงเข้าใจไหมล่ะแต่ล่าสุด ไปถ่ายพี่นาคห้าที่วัดวัดหนึ่งแล้วซึ่งวันนั้นนะเป็นวันที่น้องผู้ช่วยขับรถมารับที่บ้านนะครับแล้วเราก็ไปถ่ายมันก็จะมีซีนที่เราต้องไปถ่ายบนบ้านไม้ซึ่งถ่ายชั้นสองแบบเป็น feel แบบโดนผีหลอกมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีผีพี่นาคปรากฏตัวขึ้นคือวันนั้นเป็นวันที่อ่ะ มึงฟังเสียงนี้ นี่ค่ะ เสียงหมาหอนหอนแบบนี้ ห้าสี่สามสองปุ๊บหอนแต่พอเริ่มเล่นมีผีออกมาหมายถึงว่ามีผีพี่นาคออกมาหอนแบบอย่างเงี้ยมึงหอนอย่างเงี้ยทั้งคืนก็ไหว้นั่นนี่ทุกคนไหว้หมด เสร็จกูกำลังจะเก้วกำลังจะแบบกลับบ้านกลับใจไปนงไปนอนไปพักผ่อนไปหย่อนใจของกูใช่ปะ กูก็กำลังเดินสวัสดีทุกคนแล้วก็เดินมาที่รถ กูกำลังจะเดินมาถึงรถอีดอกขนลุกมึงกูเห็นอะไรบางอย่างซึ่งกูฮึบไว้เพราะกูไม่อยากพูดเพราะว่าน้องอีกคนหนึ่งกลัว scary มากคือแบบกลัว ghost มากแบบไม่อยากเจอ ghost เลยเป็นคนที่แบบว่าพูดถึง ghost ปุ๊บจะร้องไห้น้ำตาซึมกูก็ไม่พูดน้องผู้ช่วยอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนที่มี sense เป็นคนที่ sense สื่อรักสื่อวิญญาณเลยเป็นคนที่มี sense มีความแบบว่าเฮ้ยสามารถที่จะเห็นพบเจอสามารถที่จะมีความแบบถูกตาต้องใจสามารถที่จะสื่อกันได้อะไรเงี้ยเห็นเหมือนกูสิ่งที่เห็นคือ เงาดำๆวิ่งผ่านรถกูไปแล้วกูก็หันไปหาน้องผู้ช่วยคนที่เห็นน่ะ เหมือนกันไหม วิ่งผ่านรถไปใช่ไหมพี่นนท์กูว่าโอเคชัดเจนเหมือนกูไม่ได้เห็นคนเดียวตอนแรกกูเห็นถ้ากูเห็นคนเดียวปุ๊บแล้วน้องสองคนไม่เห็นก็จะอ่ะบางทีกูอาจจะมโนแจ่มหรือเปล่ากูอาจจะแบบภาพลวงตาไดโดฟินหรือว่าหรือว่าคิดไปเองส้มมาลีหรืออะไรเงี้ยเข้าใจปะคือเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่ใช่ไงเห็นแบบ together นำกันนะเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยชัด แล้วกูก็ก้าวขึ้นรถกูก็บอกว่าคนที่จะขึ้นรถได้มีน้องผู้ช่วยสองคนบอกชื่อบอกชื่อแล้วก็กูนนท์ Intanont House เท่านั้นคนอื่นห้ามขึ้น กูก็ปิดประตู แล้วก็ขับรถออกไปมึงช่วงขับรถออกไปคือน่ากลัวกว่า กว่าเจอกูกุยอะเพราะมันเป็นป่า ป่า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 แล้วขับไปไม่มีไม่มีไฟเลยเพราะว่าตอนแรกอะกูจะนอนเพราะอีกวันหนึ่งกูต้องไปถ่ายใช่ป่ะแต่อีกวันหนึ่งอะกูมีคิวแบบ เย็นอะก็ขับกลับกันแล้วมืดแบบมืดอลังอะอีดอกมืดตื้อๆทำไมมืดตื้อๆตองปะคาราใหม่เลยแบบมืดแบบอลังการงานสร้างโคตรจะมืดกลับมาบ้านก็สวดมนต์